สวัสดีค่ะ หาแนวกินอิ่มสุขใจ มื้อนี้มากินก๋วยเตี๋ยวเด้อพี่น้อง เราอยู่บ้านโพนงาม อำเภออากาศอำนวย จังหวัดสกลนครนะคะ ร้านบ่หายากเด้อค่ะพี่น้อง หน้าโรงเรียนพี่น้อง หน้าโรงเรียนโพนงามศึกษา ใส่พริกจักหน่อยนึง สิเผ็ดค่ะ ใส่น้ำส้มหน่อย นี่ ต้องใส่นี่พร้อมเด้อพี่น้องแถวนี้ ฟิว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  ใส่น้ำตาลหน่อยนึง เพิ่มความหวานหน่อยนึง สุดยอดเลยพี่น้องเอ้ย น้ำปลาพร้อม นิดนึง ขาดบ่ได้พี่น้อง บักพริกอันนี้ กับกะปิ มา ฮ้อนๆ ฮ้อนแฮง โหระพาพี่น้อง ผักสลัดเด็ดลงไป จวด มักเนี่ย กะปิกับพริก สุดยอดเลยพี่น้อง ของชอบ กะปิกับพริก ปิ้งพริก ปิ้งเผ็ด สุดซอยพี่น้อง แซ่บ น้ำนัวๆ อันนี้เป็นก๋วยเตี๋ยวน้ำตก ติดใจกะปิ แซ่บแฮง มักแฮง <laughs> แอดมินบ่กินกะปิ <laughs> อีกต่อ ฮ้อนพี่น้อง ฮ้อนพร้อมแซ่บพร้อม เนาะ แซ่บแฮง ไผแวะไปแวะมาก็ผ่านมาก็มาแวะเด้อค่ะเด้อ บ้านโพนงาม เนาะ กินสดๆเลยพี่น้อง บ่ได้ตัดต่อหยังเลยเนี่ย สุดยอดพี่น้อง
ว้าว
หาแนวกินอิ่มสุขใจ ก็ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ให้ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ